เราจะมาเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิแปลกๆจากทั่วโลกอะไรเงี้ยฮะ
ครับอืม อืม
ชื่อลัทธิอะไรพี่จิ๊กครับ
ลัทธิ cargo ครับหรือ cargo cult ให้ฟังครับ
ลัทธิคาโก้เนี่ยเป็นลัทธิไสยศาสตร์นะฮะที่เกาะแห่งหนึ่งในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้นะฮะพวกมาลานีเซียนะครับเทนนาเวนูอาดูอะไรพวกเนี้ยครับผม
ประเทศที่เราไม่ค่อยได้ยินชื่อ
เป็นพวกชาวเกาะแล้วเวลาที่เขาเจออะไรที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยเขาจะเกิดการตื่นเต้นอย่างมากเลยอ่ะ
อืม
ลัทธิเนี้ยเริ่มขึ้นจากชาวตะวันตกที่มาเยือนเกาะนี้ในศตวรรษที่ 19 ตั้งแต่ปี 1900 มาคือเป็นยุคที่มาหาพวกวัตถุดิบต่างๆใน
อืม
เกาะเพื่อที่จะนำกลับประเทศตัวเองเนาะตอนนั้นชาวตะวันตกเนี่ยก็นำสินค้าแปลกๆเนี่ยมาให้ชาวเกาะได้ลองพวกเขาก็ไม่เคยเห็นมาก่อนอาจจะเป็นพวกเครื่องเทศหรือไม่ก็เสื้อผ้าทำให้พวกเขาก็เกิดความเชื่อว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเนี่ยจะเดินทางกลับมาสู่โลกนี้อีกครั้งด้วยเรือวิเศษ
ครับ อืม อันนี้เหมือนเชื่อกันเองด้วยโดยที่ไม่มีเจ้าลัทธิด้วย
ใช่แล้วก็การกลับมาของบรรพบุรุษเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมสินค้าที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลในแบบที่พวกเขาไม่เคยรู้จักนะบรรพบุรุษจะช่วยเขาปลดแอกให้พ้นจากการเป็นอาณานิคมของชนผิวขาวในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมพิธีกรรมของศาสนานะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นพี่เจ๊กเมื่อเครื่องบินจากกองทัพญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาเนี่ยล่อนมาแล้วก็แจกของให้กับชาวพื้นเมืองซึ่งชาวพื้นเมืองชอบมาก
ซึ่งคนมาแจกเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าชาวพื้นเมืองคิดแบบนี้อยู่
ไม่รู้ด้วยว่าคิดแบบนี้ก็คือเป็นการแจกตามปกติเลย
อืม เฉยๆอืม
และเมื่อสงครามโลกจบลงเนี่ยเกิดการหยุดแจกของเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเป็นภาวะวิกฤตนะทำให้ชาวเกาะก็เริ่มทำลัทธิพิธีกรรมเพื่อเรียกให้เครื่องบินกลับมาแจกของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พวกเขาก็เกิดการแบบว่าเกิดการลอกเลียนแบบโดยเอาไม้ทุกอย่างมาสร้างเป็นเหมือนแบบหอคอยหลอกทำสัญญาณไฟโบกธงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ทำทางวิ่งสำหรับเครื่องบินแต่ทุกอย่างมันเป็นเหมือนทางหลอกๆอ่ะมันคงคล้ายๆเหมือนคนจีนทำกงเต็กนะมันก็เป็นความเชื่อของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พวกเขาอ่ะก็มีหูฟังเลยนะที่แกะสลักจากไม้แล้วก็มีอาคารที่ทำจากไม้อ่ะเหมือนเป็นหอคอยสังเกตว่าเครื่องบินจะมาเมื่อไหร่ปัจจุบันพิธีกรรมนี้ก็ยังคงทำอยู่นะฮะซึ่งไม่มีเครื่องบินบินไปก็ยังคงทำอยู่นะ
ทำอยู่
ผมว่าถ้ามีเครื่องบินบางเครื่องบินนี่โฉบไปนี่โอ้โหคงดีใจกันน่าดูฮือฮาเลยcargo
คือฮาเลย
cult เนี่ยก็ได้เป็นศัพท์ที่แปลว่าค่านิยมเชิงวัตถุไปโดยปริยายเป็นเหมือนคำแสลง
อืมครับ
น่าสนใจนะเป็นความเชื่อที่ประหลาดเลย
ครับ